ต้องเกาะป้าเอ๋อะ
อ้าว เอาเร็ว
ทำไมอ่ะ
เออเกาะหัวไหมเกาะหัวไหมเกาะหัวไหม
เร็ว อ่ะจับมือป้าเร็ว ลองจับมือป้าเร็ว จับยื่นมา
นั่นนั่นนั่นมาใจพี่ก็
ไม่ต้องกลัว มาจับมือป้าเร็ว
ป้าลองอ่ะลองจับมือป้าเอ๋จับมือ
จับมือป้าจับอย่างนี้เอออาเอจับเอจับให้ดูหน่อย เอจับมือ เออ พี่โดนัทเอาน้องไว้เล่นไหม เปิดคณะตลกได้เลยไปไหนล่ะ
งง
อันนั้นค่ะ รูปพี่โดนัท
อ๋ออันนี้เหรออะไรอ่ะเนี่ย
หนูดูเร็ว
นี่จับคอวันนี้สอนอย่าสอน
มาเร็วจับมือ จับมือป้าก่อน เก่งมาก นี่นี่เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้โหโอ้โห
เอาจับมือเร็ว
คนเยอะงง
ค่อยค่อยค่อยๆเรียกบันนี่เร็ว บันนี่กลับบ้านไปถ้างั้นกลับบ้านไปกลับบ้านกันกลับบ้านเร็ว เอ๊ะกลับบ้าน คิดก่อน
วันนี้วันนี้
บันนี่ เนี่ยบันนี่น่ารักนะ
น้องมัชชาน้องมัชชามัชชามัชชาเราทำทอดอยู่ ไล่จิกไล่จิกกระต่าย กระต่ายวิ่งเลย
เอาเร็วหนูจับมือป้าเร็วคอนเนอร์ครับจับมือป้าเร็วบันนี่ไปหาแล้ว
ต่อยอยู่ใต้เตียงกระต่ายตายต้องดูต่ายนี้ต่ายมันวิ่งกลัวคนอะไรนี่ไงต่ายนั่งอยู่นี่มาดูแล้ว
ปลาเหรอ อ๋อก็ตาย บันนี่น่ารัก
นี่
เนื้อไปดูเร็ว
มาดูแล้ว มาดูแล้ว
เอาจับมือกันเร็วจับมือกันเร็วนี่นี่นี่
นี่นี่นี่ต่ายอยู่นี่นี่นี่
เอาแล้วเว้ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไม่สนใจบอนนี่แล้ว
เห็นไหมเห็นต่ายไหมไหนต่ายไหน
ดูท่านั่งกันดิ
นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่ต่ายอยู่นี่เห็นไหม
บันนี
เห็นไหม่ เออลงมือลงมือ
นอนหงายท้องเลยนะพี่
นอนหงายเหมือนคนได้ด้วยเหรอ
ทำนี่ทำนี่ทำนี่เร็วทำนี่
ไปเลยนะ มันกำลังซนอยู่มันเลย นี่นี่นะ
ทำนี่
โอ้คอนเนอร์นี่นี่นี่
ถ้ามันง่วงมันจะหลับไป
เออ
ไปดู
เลย
นี่มาดูเรื่องพ่อมาดู
สิไปดู ไปไปไป
เอาพ่อไปดูหน่อย
ไหนไหนกระต่าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงับมือพี่แล้ว
แท้มือแล้ว
เร็ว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 อ่ะจับมือป้าเร็ว
เห็นเห็นคน เห็นคนทาเล็บ ไม่เคยเห็น
ไหนกระต่ายไหนชี้พ่อกระต่ายไหน
เนี่ยเห็นไหมพี่โดนัทจับสวยเลย
ต่ายไหน
อ่ามา
อันนี้
อ่าให้เอดูด้วย
เร็ว.